เลิศมากเหมือนตอนนี้แบบหน้าแบบฟุบลงไปอย่างเงี้ยเหมือนเอาลมออก
ใช่ บิด อ่า
ทุบเข้าไป
เข้าไป
<laughs> เหมือนใบลมออก
ใช่
เลยคือมายเคยทำ Thermage มาทุกรุ่นและทุกหัวเนี่ยแต่อันเนี้ยคือ
ตัว
Therma FX ต้องบอกว่าไม่เจ็บแต่เราจะรู้สึกเหมือนแบบอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่ามีแบบว่าร้อนๆบางจุดที่มันเหมือนบางทีมันใกล้กระดูกอะที่คุณหมอบอกที่แบบ
อุ่นๆนิดนึงใช่ไหมครับ ใช่
fat น้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราก็จะใช้ตัวพลังงานที่เรียกว่า monopolar RF นะครับผมเนาะคือวิทยุความร้อนแบบขั้วเดี่ยวเนี่ย
ครับ
ทำให้เกิดความร้อนอยู่บนผิวความร้อนในระดับนี้ก็จะเกิดการหนึ่งก็คือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ
นะครับผมเนาะในชั้นตื้นๆทำให้อะไรหนึ่งรูขุมขนเล็กลง
ครับ
สอง fine line บริเวณแบบพวกหน้าแก้มพวกอะไรเงี้ยครับลดลงเราก็จะเห็นว่า
อืม
ร่องแก้มเนี่ยลดลงไปด้วยนะครับผมเนาะและสามเลยก็คือพลังงานมันก็จะสามารถสะสมไปได้แล้วก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าตัวไขมันมันหายไป
อืม
นี่แหละค่ะเขาถึงเรียกว่า จี้แฟตหดผิว firm ฟูที่แรกที่เดียวที่นี่เลยค่ะ The KLINIQUE ค่ะ
ถูกต้องเลย